ขอความช่วยเหลือ
โอ้ เฮ้ย
พี่บอกให้หยุด อย่านะ
เฮ้ยไอ้นี่เขามาจากไหนวะข้ามเลย
เป็นยังไงบ้างเพคะ
ข้าม เฮ้ย ไม่โดนแล้ว
เฮ้ยเรื่องนี้น้องกูเป็นพระเอก โอ้แพ้ซะแล้ว
เฮ้ยหยุด
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ต้องพูดมาก
ทำไมพวกพระเอกมันเยอะจังวะเอาวะ
ช้าก่อนพระเจ้าค่ะ
เจ้าลุง
เจ้าหลาน
ทุกคนอยู่ในความสงบว่าบัดเดี๋ยวนี้ขุนเสือกมาแล้ว
เฮ้ย
กูชื่อขุนศึก
การรับมันที่เดิม
เสือกทุกคืน
ขุนสงึก
มึงเงียบปากไปทั้งคืนเจ้าหลาน เจ้าจะทำอะไรลูก
หลานเห็นไอ้ทหารทั้งสองคน ต้องการจะทำร้ายเจ้าพี่สุรินยอ หลานเลยทนไม่ได้ หลานอยากจะรู้ไอ้ทั้งสองคนนี้เป็นทหารอยู่ใต้สังกัดใคร
สังกัดลุงเองลูก
ก็ดี เพราะฉะนั้น หลานอยากจะให้ท่านลุงลงโทษไอ้ทหารสองคนนี้ต่อหน้าหลานเดี๋ยวนี้
ได้ ในเมื่อเป็นความประสงค์ของหลาน
มันเร็ว
ถ้าเช่นนั้นไอ้ราชมัน จับตัวทั้งคนไปลงทันจะรีบ
ได้เลย
ช้าก่อน
พบกับนางเอกแม่ไม้ริเกไทย
พระเจ้ายามาเว้ย
ดวงแก้วลูกท่าเรือนะครับ
พระเจ้ายามาแล้ว
รับบทเป็นพระนางสุพรรณครับเปลี่ยนกับน้องเนทครับ
เด็กปอดเด็กปอดปัดฝุ่นเลยมึงปัดฝุ่นเลย
เฮ้ย
พระนางลมหนาวเสด็จแล้ว
กูชื่อเหมัน
ก็เหมันก็ฤดูหนาว
ไอเวร เรียกลมหนาว
ก็เหมันฤดูหนาวเหมือนกันเนี่ย
นี่มันเกิดเรื่องราวอะไรกันขึ้น
ลุง
ย่าจะขึ้นไหวไหมเนี่ย
โอ้
โอ้
พระเจ้า
ดวงแก้วทำไมแต่งตัวเงี้ย
ไม่ใช่
ที่ผายตัวจะเท่าดวงแก้วอยู่แล้ว
ไปดวงแก้วข้างบนนู้น
มึงนี่ปากดีจริงๆเชียว
แปลกเนาะ ลิเกตัวนี้แก่เหมือนว่ะ
มึงนี่ปากหมาตลอดนะ ให้เกียรติทรงผมกูด้วย
พระเจ้าย่าพระเจ้าค่ะ
กูอุตส่าห์ไปไฮไลท์มาตั้งแต่เย็น
เขาเรียก
กระหม่อมสุรินทรา
อ้าว
อยากมากราบพระบาทท่านแล้วพระเจ้าค่ะ
โอ้ เจริญเจริญเถอะลูก
แม่
สุรินทรา
พระเจ้าค่ะ
นี่มาตั้งแต่เมื่อไหร่กันเนี่ยลูก
กระหม่อมก็เพิ่งจะมาถึงเมื่อสักครู่พระเจ้าค่ะ
อย่างนั้นเลยลูก
กระหม่อมฉันสุรินยอ กราบฝ่าพระบาทพระเจ้าย่าพระเจ้าค่ะ
แหมที่คนนู้นรับไว้มายังไงลูกคนนี้ชักขาหลบเป็นชักไพ่แอบเลย หลบแทบไม่ทัน
สอนสิงไม่กินกันโว้ย นี่งานหน้ามึงหาไม้กระทาสูงกว่านี้สักหน่อยนะ กูก้มไม่ลง
อ้าว ก็ไปบอกผัวแกเซ่
มึงนี่
เจ้า
ผัวกูตายไปแล้วตั้งแต่หัวค่ำ
ไม่รู้ ว่าเรื่องจริงคุยเรื่องจริงคุย
ขอบคุณค่ะ
นะครับสำหรับทางด้านรางวัลน้ำใจนะครับ
โอ้
อุ้ย
ขอบคุณครับเงินนี้ก็ไม่ไปไหนครับจะเอาไป
ขอบคุณนะคะ
ขยายชุดใหม่แล้ว เมื่อกี้ได้ยินเสียงชักแหวก สีข้างเปิดแล้ว
มึงนี่ช่างพูดนะ
เชิญองค์หญิง
ช่างเจรจาเหลือเกิน
ครับ
ใครจะให้ก็ให้ซะตรงนี้เลยนะ
ครับเดี๋ยว
จะได้ไม่ต้องขึ้นลงบ่อย
ดูไกลๆเลย
นี่มันเกิดเรื่องอะไรกันขึ้นฮะ คุณศึกเจนนะลง
พระเจ้าข้าพระแม่เจ้า
ไหนลองบอกสิ
เนื้อความกระหม่อมฉันไม่ทราบว่าเรื่องราวเป็นยังไง แต่ว่า องค์รัชทายาท สุรินทาได้บอกกระหม่อมฉันว่าทหารสองคนนี้ คิดจะทำร้าย สุรินยอ กล้ากระหม่อมฉันก็เลยจะลงโทษด้วยตามกฎบันเทียนบาน อย่างที่พระแม่เจ้าได้เห็นแหละพระเจ้าค่ะ
แล้วใครล่ะ มีใครอยู่ในเหตุการณ์นี้บ้าง พอจะเล่าให้รู้เรื่องกันได้ไหมว่าใครมันผิดใครมันถูกกัน
กระหม่อมพระเจ้าค่ะฝ่าบาท
มาใกล้ๆมึง
กระหม่อมเองแล้วหม่อมฉันเล่าเองทั้งหมดเลย
อยู่ โอ้
คือเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นมาตอนที่พระองค์ท่านสุรินยอด้วยนะพระเจ้าค่ะเนี่ยเขาเกิดไปนั่งคุยกับองค์หญิงอะไรนะ
สุรีพร
จุลีพรนั่งคุยกันไปคุยกันมาดูอยู่เว้ยคุณทนสาทองมาไหนไม่รู้มาวางดาบไว้ตรงหน้าปัง โอ้โหมาจากไหนก็ไม่รู้มาโยนดาบให้
นี่ดีนะ ดีว่ากูนะยังสะทันนะ ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วก็ออกมาบ้านเลอเลยเชียว ไม่ต้องทำบทบาทมากมาย
ก็มาโยนดาบให้เดี๋ยวพระเจ้าค่ะมาโยนดาบให้ก็มาพูดจาดูถูกถากถางหาว่าเป็นคนไม่มีฝีมือมาว่าไม่มีฝีมือแล้วมาท้าสู้ด้วยมาท้าสู้กับพระองค์ท่านก็รู้อยู่แล้วว่าพระองค์ท่านน่ะไม่มีฝีมือและเป็นเพราะอะไรทำไมพระองค์ท่านถึงไม่มีฝีมือเพราะอะไรเพราะว่าหัวงอกหัวดำเขาไม่สนใจ
นี่
ฮะ
มึงไม่ต้องพูดหัวงอมึงพูดเลียงเลียงเอาก็ได้
อ๋อ
อย่างนี้เขาเรียกไฮไลท์โว้ย
หัว งั้นองค์หญิงก็เรียกมาทีเรียกไว้ไว้
อ๋อ
อ่ะเราต่อ
ไว้สีขาว
ไว้หน้ากูมั่ง อย่างนี้และมาพูดกันอย่างนี้ก็ทำยังไงได้พระองค์ท่านจะไปสู้ได้ยังไงเราไม่มีฝีมือใช่ไหมล่ะกระหม่อมฉันเนี่ยไอ้เพื่อนกระหม่อมฉันเนี่ยด้วยความโมโหมาถึงเนี่ยฟ้าพี่นะฟันหัวแม่งเลย
จริงจริงจริง
ไม่ได้จริงๆเลยนี่มาฟันหัวเลยก็เกิดการต่อสู้กันต่อสู้กันไปต่อสู้กันมาต้องเหน่งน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 ้องเหน่งเป็นเวลา3 นาทีฟันกันไปฟันกันมาเพื่อนกระหม่อมฉันเสียท่าไอ้คนโทกำลังจะมาซ้ำเติมพอดีว่ากระหม่อมฉันจะมารับดาบเอาไว้ก็เกิดการต่อสู้กันน้องเหน่ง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 เป็นเวลา
3 นาที
4 นาที
ทำไมนานกว่ากูอ่ะ
อ่ะก็กูเก่งกว่ามึงกระหม่อมฉันเนี่ยฟันกันไปฟันกันมากระหม่อมฉันเสียท่าล้มลงพระองค์ท่านสุรินทร์รับดาบเอาไว้ รับดาบเอาไว้
รับอย่างนี้จริง
รับอย่างนี้จริงๆไม่ได้โกหก จริงๆเลยเนี่ยไม่ได้โม้เลยเนี่ยนะที่พอเกิดก็มารับดาบก็เกิดการต่อสู้กันน้องเหน่ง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 เป็นเวลา
4 นาที
10 นาที
นานอีกแล้วเหรอ
ให้พระเอกหน่อยพระเอกเก่ง นี่ มันต่อสู้กันไปต่อสู้กันมาพระองค์ท่านเสียท่า ไอ้ใครวะมาครับ ไอ้นู่นมารับดาบเราเอาไว้ เกิดการต่อสู้กันเป็นเวลา
10
12 นาที
นานอีกแล้วเพิ่มไปเรื่อยๆ
เฮ้ยก็มารับดาบเอ้ยอยู่ๆวันนี้ไอ้พอไอ้นู่นเสียท่าปุ๊บไอ้คนนี้ทำไมพอท่านชื่ออะไร
สุรินทรา
จุลินทารับดาบเอาไว้พอดี เกิดการต่อสู้กันนั่งในนั่งในนั่งในนั่งเป็นเวลา3 นาที เป็นเวลา3 นาทีก็ทีนี้เนี่ยเป็นเวลาเดียวกันกับที่ไอ้ขุนเสือก
ขุนศึก
เนี่ยมาห้ามมาปรามแล้วอยู่ๆองค์หญิงก็มาพระเจ้าค่ะ แค่นั้นเนี่ยเหนื่อย
เอาละพอทีไอ้3 นาที
โอ้ย
มึง3มั่ง4มั่งรวมๆกันและรวมครึ่งชั่วโมงได้
ไม่ใช่3 นาทีกำลังฉันสายนาทีสนะคะฟ้า
เป็นอันว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อสักครู่นี้ มันเกิดขึ้น จากไอ้สายเลือดเฉลยใช่ไหม
ฮะ
ก่อเรื่อง
เฮ้ยอย่าเข้าข้างเราเว้ย
ยุ
คำว่าสายเลือดทะเล
ผิดตรงไหน เราพระองค์ท่านไม่ได้ผิดเลยนะ
ทำให้สุริยอต้องหลั่งน้ำตาเลยพี่น้อง
เอาล่ะ ทุกคนรู้เรื่องแล้ว ว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนี่มันเกิดขึ้นเพราะอะไร ในเมื่อมีเหตุมันก็ต้องมีผล เหตุคือสิ่งที่เกิด แต่ผลลัพธ์ ใครล่ะจะเป็นผู้รับ ไหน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  มานี่สิลูก นี่เจ้ากุณฑลเจ้าสาธรใช่ไหม
ใช่พระยาค่ะพระเจ้าย่ เก่าฉันเองพี่ค่ะ
สงสัยจะเลี้ยงดีเชื่องน่าดูเลย
ไม่ใช่หมา
เองสองคนนี่รู้ใจย่านะ เขาเรียกว่า คนดี อยู่ที่ไหน มันก็ต้องมีความดี เพราะฉะนั้นอย่ารู้ อย่าเห็น
พี่ค่ะ
ว่าเองสองคนน่ะ รักและก็เอาใจย่า
ให้เลยพี่เขาจะยาก
แต่ไอการที่จะเอาใจย่าเนี่ยนะ มันก็ต้องมีเหตุผลเหมือนกัน
กูไอ้สองคนนี้ต้องได้กับย่าไง
พูดอะไรมึงเนี่ยได้อะไร
กูคุยคนเดียวได้คุยกันไงแต่ทะลึ่งไม่ชอบ
นี่ ใครอยู่ว่างๆมึงไปหาตะกร้อมาใส่ปากมันไว้ทีสิ
แล้วก็ใส่ม่วง
ตะกร้อใส่ปากหมาน่ะ
ออกไม่ได้หรอกเลี้ยงเป็นฟาร์ม
เพราะฉะนั้น ฟังนะ ถึงแม้เองจะเอาใจย่าอย่ารู้
มึงพูดจาดิ
แต่คนที่กระทำความผิด ก็ต้องว่ากันไปตามผิด ถูกก็ว่ากันไปตามถูก ในฐานะที่สุรินยอ เขาก็มีตำแหน่ง เป็นเชื้อพระวงศ์ แต่เองเป็นทหารชั้นเลว กล้ากระทำการดูหมิ่นเชื้อพระวงศ์ มันก็ต้องมีความผิด เพราะฉะนั้น ไม่ต้องกลัวนะ ย่าน่ะเป็นคนที่มีใจเป็นธรรม
โอ้ยพยาค่ะต้องฉันรู้
ถึงแม้จะลงโทษบ้างก็ลงโทษไม่หนักหนาสากันอะไรหรอกลูกเอ้ย
จริงเหรอพยาค่ะ ขอไถ่มากพยาค่ะ
คนจะได้ไม่นินทาไม่ดูถูกย่าได้
พยาค่ะ
เพราะฉะนั้น มึงไอ้สองตัวเนี่ย
สมัครค่าฟาบาท
รับฟังคำสั่ง
พะยะค่ะ
เบาๆแล้วพยาค่ะ
จิกกะลาหัวไอ้กุณฑลกับไอ้สาธร
พยา
ไปโบยคนละ20 หวาย แล้วก็เอาน้ำเกลือราดมัน
รับเจ้าพระเจ้าค่ะ
ไป
เอาแล้วครับโอ้โห
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย มึงทำอะไรกูเนี่ย
จิกกะลาหัว ย่าสั่งกู
อะไรกูเนี่ยเฮ้ย
ให้จับ ให้จิกก็กล้าหัวยาวสั่งมา
อะไรมึงเนี่ย กูไปเองก็ได้ มึงไม่ต้องมาจับ ไป
สู้
ผู้คนในสถานที่นี้ฟังไว้ด้วยนะ
พูดอะไร
ใคร ที่ทำให้กรุงทนและสาธรเจ็บ คนคนนั้น จะต้องเจ็บมากกว่าเป็นร้อยเท่า และของที่เจอกัน
มึงยังจะเก่งกับกูอีกนะ
ไปเลยกุณโดนกับไอ้เมงจ่าย
เม่งใจชื่อสาธร
กัน
สมควรแล้วพระเจ้าค่ะ
ผิดก็ว่าไปตามผิดถูกก็ว่าไปตามถูก
พระเจ้าค่ะเจ้าย่า
ไหนๆมาใกล้ๆย่าสิลูก สุรินทรา
พะยะค่ะ
เรียนสำเร็จแล้วเหรอลูก
สำเร็จหมดทุกอย่างแล้วพะยะค่ะ
แล้วทำไมกลับมาไม่มีใบบอกล่วงหน้า ย่าน่ะจะได้ให้ทหาร เขานำกองเกียรติยศไปรับลูกน่ะกลับมาแล้วลูกเออ
ไม่เป็นไรหรอกพะยะค่ะพระเจ้าย่าคือกระหม่อมมากับเพื่อนสองคน
โอ๊ย
แล้วก็อีกคนนึงเป็นสามคนพะยะค่ะ
นี่ อ่ะมากันสามคนในแล้วแตกเหล่าไปไหนสักคนหนึ่งละลูก
มากับพวกท่าน นี่ อยู่นี่พี่ค่ะ
ไหนไหนเอา
นี่คือกระหม่อม
ไปนั่งใกล้ๆเขาด้วยไป
ให้เห็นหน้าไอ้ขนาดที่หูตายายังไม่ค่อยดีอยู่
เมทัศน์ อันนี้คือเมทัศน์เป็นเพื่อนร่วมสำนักของ
ฮะ ไหน
กระหม่อมเองพะยะค่ะ
ชุดเขียวเนี่ยละชื่ออะไรนะ
กระหม่อมฉัน
เมทัศน์พะยะค่ะ
มีนามว่าเพทัศน์เพคะ
ฮะ เมทัศน์สวนสีหรือเปล่า
ไม่ใช่
ฮะ
คนละคนกันแล้วเจ้าย่า
โอ้ คนละทัศน์เหรอ
เมทัศน์ไอ้นู้นเมถุน
แล้ว
ฮะ
มึงอะเมถุนป่ะ
ไอ้คนนู้นละชื่ออะไรล่ะที่มาด้วยน่ะ
อาทิตย์ผายแล้วกูชื่ออะไรเนี่ย ลิเกจะเล่นจบเรื่องซะแล้ว ก็เวลาซ้อมเสือกหลับเลยแต่
ไม่นอนเลยมึงอะ ชื่ออะไรเมถุน
ชื่ออะไร
เมถุนพี่ค่ะ นึกไม่ออกแล้วก็ไปเมถุนแล้วกัน
รู้สึกว่าชื่อมีสกุลสถุนเหลือเกินนะ
รักสกุล
แล้วไปหาพ่อไปหาแม่เขาหรือยังล่ะลูก
ยังเลยพะยะค่ะพระเจ้าย่า
ยังไม่ได้ไปหาด้วยแล้วลึกเลย
พะยะค่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปพร้อมย่าเลยก็ได้ อุ๊ยตายแล้ว ลืมแนะนำไม่รู้จักไปเลยลูก
ใครอะพะยะค่ะ
เอ๋หนู รู้ไหม ไปร่ำเรียนวิชาซะนาน จนสำเร็จกลับมาแล้ว ก็คงจะจำกันไม่ได้ เดี๋ยวย่าจะบอกให้จำได้ไหมอีตอนที่เองจากไปน่ะเขายังตัวน้อยๆอยู่เลยนะลูกนะนี่มันก็หลายปีโขละ
กระหม่อมอยากจะรู้จักพะยะค่ะ
โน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  คนนู้นลูกโนอีชุดสีม่วงม่วงนู้นนะ พระหลานหลวงมันธนี
พระหลานหลวงมันธนี
รู้จักไว้ซะสิลูก
พระเจ้าย่าเพคะ
ทำไมลูก
นั่นพระหลานหลวงหรือเพื่อนพระเจ้าย่าเพคะ ดูตัวเท่ากัน
อ่ะลองสักเชงหนึ่ง
ปากคอเลาะลายนะ
อย่าไปว่าเขา
อย่านะลูกนะเวรกรรมมันมีจริง
ใช่
ไปว่าเขาอย่างเนี้ย เดี๋ยวมึงจะไม่พ้นนะลูกนะ
แล้ว
แล้วก็คนต่อไปนะลูกนะ
เนี่ยค่ะ
หนุดหนุดหนุด <coughs> พระหลานหลวงสุรีพร
คนไหนพะยะค่ะ
ก็คนใส่ชุดขาวนี่ไงล่ะลูก
มันธนี
ถอยบังคมด้วยเพคะ
เจ้าย่า
เป็น
สวยจังเลย
โอ๊ยตาย ปากหวานนี่ลูกไม่ต้องชมย่าหรอกย่าแก่แล้วลูก
จ้า เขาไม่ได้ชมย่าท่านหน่อย ลอยหน้าลอยตานึกว่าชมตัวเองเนี่ย ไปชมหลาน
กูจะคุยกับหลานกูมึงอย่าเสือก
กระหม่อมชม สุริพรพะยะค่ะ
สวยมากไอ้ลูก
สวยมากพะยะค่ะ
ชอบละสิ เป็นพี่น้องกันนะลูกนะ
พะยะค่ะ
เจ้าย่าเจ้าย่าเจ้าย่าแล้วคนนี้ใช่พระหลานหลวงปะเนี่ย
ไม่เป็นไร
อันนั้นไม่ใช่อันนี้
ไม่ใช่เหรอ
นี่ท่านขุนศึกเจนณรงค์
อ๋อขุนศึกกูเห็นนั่งตูดงอนๆนึกว่าพระหลานหลวงอีกคน
เอาละ
ไม่ใช่
มาก็ดีแล้ว ฉันคงไม่รู้ละสินะเจนณรงค์
พระเจ้าค่ะ
ใกล้จะถึงวันสำคัญแล้วนะ วันพรุ่งนี้3 โมงเช้า เดี๋ยวเราค่อยไปเจอกันที่ท้องพระโรงหลวงเพราะมันเป็นวันสำคัญใช่ไหม
กระหม่อมฉันทราบดีพระเจ้าค่ะพระเจ้ายา
<laughs> รู้แล้วใช่ไหมว่ามันเป็นวันอะไร
ผมฉันทราบพระเจ้าค่ะ
ถ้าหากว่ารู้แล้วเองก็รู้ใช่ไหม
รู้พระเจ้าค่ะ
เองก็รู้ใช่ไหม
รู้พระยะค่ะ
ถ้ารู้แล้วล่ะก็ <coughs> มันเป็นวันสำคัญที่สุด
วันอะไรพะยะค่ะ
เพราะเมืองบ้านเมืองเราเนี่ย มันจะมีงานใหญ่ขึ้น
อ้าวพระเจ้าย่าจะตายแล้วเหรอ
มึงเนี่ย
นี่ยังใหญ่ไม่พออีกเหรอ
พูดจา ปากคอเลาะลาย
ไม่รู้
กูยังไม่ตายง่ายๆแล้วกูต้องรอเผาพ่อมึงก่อน
อยู่เฉยๆก็เสียพ่อซะแล้ว
เพราะฉะนั้น
เดี๋ยวเตรียมเมลอยเลยพูด
ไปลูก ทุกคนแยกย้ายกันไปพักผ่อนซะก่อนนะลูกนะ
พะยะค่ะ
พรุ่งนี้แต่งตัวให้สวยๆนะลูกสุรีพร แล้วก็ ไปกับย่าลูกเดี๋ยวไปหาแม่เองซะก่อนแล้ววันพรุ่งนี้เราก็ไปเจอกันที่ท้องพระโรงหลวง เพราะจะเป็นวันที่แต่งตั้งรัชทายาทแห่งแผ่นดินทานตะวัน แล้วย่าก็หวังเหลือเกินนะลูกนะ หวังเหลือเกินว่า แผ่นดินทานตะวัน คงจะได้รัชทายาทที่เป็นสายเลือดทานตะวันโดยแท้ คงจะไม่เอาสายเลือดของอ้ายอีเฉลยมาเป็นรัชทายาทหรอกลูกไปไปไป
เชิญเสด็จพระเจ้าค่ะ
ไปกับย่าลูกไป
ยะ ไม่พูดอย่างนี้ประคองให้ดี
สร้างความเสียใจ ให้กับราชบุตรสุริยอ โดยที่พระเจ้าย่าไม่สนใจ
ยังไม่ไว้ลาย
ไปไปลูกไป
ชมบทบาทและเสียงร้องจากพระเอกผู้นำทีมงานและสองพี่น้อง